รถพ่วง สิบแปด ล้อเกิดเบรกแตกพุ่งชนท้ายรถบรรทุกปูนกลางสี่แยกไฟแดงใกล้ปั๊มน้ำมันและปั๊มแก๊ส LPG บนถนนพหลโยธินหลักกิโลเมตรที่ สิบสาม หลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ตำบลห้วยบง อำเภอเฉลิมพระเกียรติทำให้ก๊าซ เอ็น จี วี และน้ำมันของรถบรรทุกพ่วงรั่วไหลออกมานะครับในขณะที่นายบุญช่วยทองเสงี่ยมคนขับรถบรรทุกพ่วงยังติดอยู่ภายในรถเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างรัตนตรัยต้องรีบเข้าไปปิดวาล์วถังก๊าซและเร่งช่วยนายบุญช่วยที่ติดอยู่ในซากรถใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงนำตัวนายบุญช่วยที่อยู่ในอาการสาหัสส่งโรงพยาบาลสระบุรี ส่วนที่จังหวัดเพชรบุรีตำรวจสภ.ชะอำรุดตรวจสอบรถเก๋งพุ่งชนต้นไม้ริมถนนบายพาสชะอำปราณบุรีหลักกิโลเมตรที่สี่ขาล่องภาคใต้พบรถเก๋งหมายเลขทะเบียนกไก่จจานหกเก้าสี่เจ็ดนครราชสีมาชนอยู่กับต้นไม้ข้างทางพังเสียหายยับเยินทั้งคันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนถูกนำส่งโรงพยาบาลในซากรถก็พบผู้เสียชีวิตสองคนเป็นชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคนนะครับส่วนสาเหตุเชื่อว่ามาจากคนขับหลับใน ส่วนอีกรายนั้นเกิดขึ้นที่หลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบแปด ถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้าตัวเมืองอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาพบรถกระบะคนงานก่อสร้างและรถเก๋งพุ่งชนท้ายสามคันด้วยกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บสิบเอ็ดคนสาเหตุมาจากรถกระบะเลี้ยวกลับรถและตัดหน้ารถคนงานก่อสร้างจนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ